เห็นไหม มีพู่แฟลชนะครับเรียกความสนใจปลาได้ดีเลยทีเดียวนะครับตกพวกปลาสีขนได้นะปลาสีขนแล้วก็ตัวนี้เห็นไหม มีตัวเม็ดนะครับที่เป็นเม็ดเรืองแสงด้วยสวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับเบ็ดโศกนะครับเบ็ด Sabiki นะครับแบรนด์ SAP นะครับตัวนี้น่าใช้มากเลยนะครับเพราะว่าราคาถูกนะครับซองหนึ่งแค่สามสิบบาทเองนะครับที่ร้านน้าไทยนะครับมีตั้งแต่เบอร์เล็กๆนะครับอย่างเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะครับตัวนี้ชุดหนึ่งมันจะมีเบ็ดทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วตัวเบ็ดเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าเป็น High Carbon Steel นะครับตัวนี้เป็นเบ็ดเกรดดีนะครับแล้วเป็นเบ็ดสีทองเลยเห็นไหม มีพู่แฟลชนะครับเรียกความสนใจปลาได้ดีเลยทีเดียวนะครับตกพวกปลาสีขนได้นะปลาสีขนแล้วก็ตัวนี้เห็นไหม มีตัวเม็ดนะครับที่เป็นเม็ดเรืองแสงด้วยตกกลางคืนก็ได้นะครับตัวนี้เวลาเราไปเล่นเบ็ดโศกนะมันจะมีวิธีใช้อยู่ด้านหลังนะครับ นี่มันจะมีสายเกี่ยวกับสายเมนนะครับแล้วก็สายที่เกี่ยวกับตะกั่วนะครับตะกั่วที่เป็นพวกตะกั่วทรงหยดน้ำนะครับก็จะมีตัวนี้อยู่นะและดีไซน์มันก็จะประมาณนี้เวลาใช้อันนี้ก็เกี่ยวกับเมนนะครับและอันนี้ก็ทวงตะกั่วเวลาใช้ก็เอาไปโศก นะครับง่ายๆเลยใครอยากได้นะครับไปตกสีขนนะจัดได้ในตะกร้านะครับกับตัวนี้เลย Sabiki SAP ครับผมขอบคุณครับ